สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้าน พิเนตรออดิโอทุกๆท่านนะครับแล้วก็ขอกราบสวัสดี พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการ รีวิวสินค้านะครับนำเสนอสินค้าเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอ อำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็น EP เช้า ประจำวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 7 เดือน มิถุนายน 2567 ครับผมมีในส่วนของ Power Amp นะครับมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับตัวนี้จะเป็น Power Amp นะครับของบริษัท TAFN นะครับตัวนี้ TAFN Audio System นะครับเป็นตัว 9002 Pro นะครับเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับตัวนี้ขออนุญาตหยิบยกมารีวิวให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันช่วงเช้าๆนะครับเผื่อพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับหรือว่าชื่นชอบน้ำเสียงของ TAFN นะครับก็ถือว่าเป็น Power Amp ยอดนิยมนะครับยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของบริษัท TAFN นะครับเป็นบริษัทชั้นนำนะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube นะครับช่อง โจ๊ก Channel นะครับแล้วก็อีกหลายช่องทางการติดต่อครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับพิเนตร คำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอนะครับผม TAFN 9002 Pro นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Switching นะครับ Class D นะครับตัวนี้ภาคจ่ายไฟเป็นระบบ Switching ก็ถือว่าเป็น แอม ที่แรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับของ TAFN นะครับตัวนี้เป็นรุ่น Pro นะครับก็จะมีตัวภาษาอังกฤษนะครับ PRO นะครับตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรงๆนะครับตัวนี้โหลด2โอห์มนะครับ18ข้างละ4นะครับตัวนี้โหลด2โอห์มโดยเฉพาะนะครับก็จะแตกต่างอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นตัว 9004 นะครับ 9004 ก็ นิยมเอาไปขับ ที่4โอห์มนะครับตามสเปคโรงงานที่4โอห์มนะครับสำหรับตัว 9004 นะครับส่วนตัวนี้นะครับ 9002 Pro นะครับโหลด2โอห์มโดยเฉพาะนะครับท่านไหนที่สนใจ Power Amp สภาพสวยๆนะครับตัวนี้สภาพยังกับมือหนึ่งนะครับสวยงามนะครับดู body โดยรวมด้านนอกนะครับ สวยงามมากนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 33,200 บาทนะจ๊ะ เฉพาะไลน์นี้นะครับ 33,200 บาทนะครับจัดไปเลยนะครับท่านไหนยังมองหาอยู่นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับตัวนี้ผมได้ลงในส่วนของ Facebook ไปแล้วนะครับตัวหนึ่งนะครับ อีก ช่องทางหนึ่งนะครับตัวนี้ สำหรับวันนี้นะครับขออนุญาต ลงในส่วนของ YouTube นะครับสติ๊กเกอร์นะครับสติ๊กเกอร์ warning ยังอยู่ครบนะครับตรงนี้อยู่ครบทั้งซ้ายและขวาหน้าหลังนะครับจะมี4จุดนะครับสำหรับสติ๊กเกอร์เขานะครับ4จุดซ้ายขวานะครับหน้าหลัง อยู่ครบนะครับสนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับเบอร์โทรด้านล่างนะครับโทรสอบถามได้นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมได้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับ ดู body โดยรวมด้านนอกก่อนนะครับตัวนี้ ครับผมแล้วก็จะเป็น เปิดซีวิกไปแล้วนะครับตัวนี้ เสียบปลั๊กไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องก็จะเป็นตัวไฟ power นะครับแล้วก็จะเป็นตัวสัญญาณ delay นะครับขึ้นปกตินะครับ เครื่องเงียบมากนะครับ สัญญาณ delay นะครับผม ประมาณ 4-5 วินะครับสัญญาณก็จะขึ้นไฟ ตัว delay ก็จะขึ้นนะครับสีน้ำเงินนะครับกระพริบกระพริบแล้วก็จะเป็นกระพริบค้างนะครับ สวยงามนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัว 902 Pro นะครับเป็น Power Amp แรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับของค่ายทับนะครับมาดูในส่วนของสเปคนะครับตัวนี้ครับผมมาดูสเปคกันบ้างนะครับสเปคตัว 902 Pro นะครับตัวนี้สเปคที่ 8 โอห์มนะครับก็อยู่ที่ 1,550 วัตต์นะครับที่ 8 โอห์ม channel ละใบนะครับ 4 โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,000 วัตต์นะครับ 2,000 วัตต์อยู่ที่ 4 โอห์มนะครับถ้าไปขับข้างละ 2 นะครับ 2.66 โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 4,300 วัตต์นะครับ 4,300 วัตต์ที่ 2.66 โอห์มนะครับ8 โอห์ม2 โอห์มนะครับอยู่ที่ 5,000 วัตต์นะครับก็ถือว่าเป็น power amp แรงๆอีกตัวหนึ่งนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีในส่วนของสัญญาณ Input นะครับผมสัญญาณ Input ด้านซ้ายมือนะครับแล้วก็สัญญาณลิงก์นะครับ เป็นตัวปรับ limit low ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ limit low นะครับตัวนี้ปรับขึ้นนะครับก็จะเป็นไฟ on สีแดงนะครับ โอเคเป็นตัวปรับ sensitivity นะครับ ตัวนี้เป็นตัว สเตอริโอนะครับ bridge parallel นะครับตัวนี้ สัญญาณ output นะครับมีแจ็คดำแดงมาให้นะครับพัดลมระบายอากาศซ้ายขวานะครับมีเบเกอร์นะครับตัวนี้ ตัว Pro มีเบเกอร์ด้วยนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเป็นคลิปช่วงเช้าๆนะครับของ วันที่ 7 นะครับเดือนมิถุนายน 2567 ครับสนใจ inbox เข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ